สำคัญกว่าการหาเงินเก่ง คือคุณต้องใช้เงินอย่างชาญฉลาด คุณอาจจะมีวิธีหาเงินที่ชาญฉลาด แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเป้าหมายในการหาเงินที่ฉลาด คุณจะเอาเงินมากมายไปทำอะไรครับ คนส่วนใหญ่ที่หาเงินเก่ง และไม่มีการวางแผนชีวิตที่ดี ก็มีแนวโน้มว่าเขาจะใช้เงินเก่งเช่นเดียวกัน สรุปว่า แทนที่ความสามารถในการหาเงินเก่งจะเป็นข้อได้เปรียบ ที่ทำให้รวยกว่าคนอื่น คุณกลับเป็นคนที่แค่ทำงานหาเงินใช้ไปและไม่เคยรวยเลย และเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิต เพราะคุณไม่เคยใช้เงินที่หามาได้อย่างชาญฉลาด ดังนั้นเป้าหมายในการใช้เงินที่ฉลาดสำคัญมาก เพราะทุกครั้งที่คุณหาเงินมาได้ คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะใช้มันไปเพื่ออะไร และคุณจะได้อะไรจากการใช้เงินนั้น คุณอาจจะไม่เคยรู้กฎข้อหนึ่งของพวกมหาเศรษฐี นั่นก็คือ ยิ่งใช้เงินยิ่งรวย หมายความว่า นอกจากการใช้จ่ายกับสิ่งจำเป็นในชีวิตแล้ว ถ้าพวกเขาจะใช้เงินกับสิ่งอื่น พวกเขาจะต้องได้กำไร แน่นอนครับ กำไรที่เป็นเงินหรือกำไรที่เป็นความรู้ อะไรก็ได้ที่เป็นการงอกเงยเติบโต แต่ทุกกำไรที่ได้จะต้องมีประโยชน์ต่อชีวิตของพวกเขา เช่น ทำให้พวกเขารวยขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น หรือไอเดียมีแรงบันดาลใจต่างๆ ที่จะสร้างโอกาส สร้างคุณค่าให้กับชีวิต พูดง่ายๆก็คือ การใช้เงินของพวกเขาก็คือการลงทุนนั่นเอง แต่เป็นการลงทุนในหลายๆสิ่ง เพราะว่าพวกเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเงินเพียงอย่างเดียว พวกเขาจะต้องใช้เงินเพื่อเรียนรู้ หาประสบการณ์ ความสุข และพัฒนาตัวเองให้ยอดเยี่ยมไปด้วย ทั้งหมดถือว่าเป็นกำไรของชีวิต และมันคุ้มที่จะใช้เงินที่ทำงานหนักที่หามาได้ เพื่อแลกไปกับความสุข สรุปก็คือ คนที่เขาหาเงินเก่งที่ชาญฉลาด เช่น มหาเศรษฐีมากมายบนโลกใบนี้ พวกเขาใช้เงินกับการลงทุนในสี่สิ่งต่อไปนี้ครับ ข้อแรก พวกเขาลงทุนกับความสุขของตัวเอง เมื่อคุณทำงานหนัก คุณจะต้องมีความสุขมาหล่อเลี้ยงด้วย ไม่ใช่เอาแต่หาเงินเพียงอย่างเดียว แต่คนที่เขาหาเงินเก่งที่ชาญฉลาด จะไม่ค่อยได้ใช้เงินกับความสุขที่ฉาบฉวย หรือสิ่งที่เราต้องใช้เงินมากมายมาซื้อ แต่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเลย เช่น บ้านหรูหรือรถหรู แต่พวกเขาจะใช้เงินอย่างชาญฉลาดกว่า เพื่อความสุขที่มากกว่า เช่น เดินทางไปท่องเที่ยว ผจญภัย หาประสบการณ์ เรียนรู้ เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นความสุขที่หล่อเลี้ยงจิตใจและจิตวิญญาณ ทำให้มีความรู้สึกดีเกิดขึ้น ทำให้พวกเขามีพลังมากขึ้น อีกทั้งพวกเขายังได้ค้นพบตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ค้นพบความจริงบางอย่างในชีวิต จนเกิดเป็นแรงบันดาลใจ ที่จะลงทุนกับความสุขตัวเองมากขึ้น แบบนี้เรียกว่ากำไรชีวิตอย่างแท้จริง และข้อที่2ครับ เศรษฐีลงทุนกับตัวเองเสมอ สิ่งที่บอกว่าไม่มีการลงทุนใดที่จะได้กำไรมากกว่าการที่เราเนี่ยลงทุนในตัวเองนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณมีความรู้ความสามารถมากขึ้น คุณย่อมสามารถสร้างประโยชน์และคุณค่าได้มากขึ้น แล้วก็ทำเงินได้มากขึ้นครับ คนหาเงินเก่งที่ชาญฉลาดเชื่อว่า เงินทุกบาทที่คุณไม่ได้ใช้กับการลงทุนในตัวเอง แน่นอนครับ ค่าใช้จ่ายจะเป็นพื้นฐานในชีวิต อาจคือการพลาดโอกาสในอนาคต ที่คุณจะได้เรียนรู้และเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆมากมาย พวกเขาเชื่อว่าการเรียนรู้และพัฒนานั้นไม่มีวันสิ้นสุด เช่นเดียวกับโอกาสและสิ่งดีๆในชีวิต ที่เราจะได้รับอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเราเนี่ยทำให้ตัวเองคู่ควร มีคุณค่า และมีมูลค่าจากการลงทุนกับตัวเอง ข้อที่ 3 ครับ การลงทุนในธุรกิจเพื่อให้งอกเงย คนหาเงินเก่งบางคนเนี่ยอาจจะหาเงินได้จากวิธีอื่นที่ไม่ใช่ธุรกิจ เพราะว่าพวกเขาอาจจะไม่เก่งธุรกิจ ไม่ชอบธุรกิจ หรือคิดว่าการทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากมายครับ และไม่อยากจะเอาเงินที่หามาได้มาเสี่ยงกับธุรกิจที่อาจจะทำแล้วเงินหมดตัว แต่คนหาเงินเก่งที่ชาญฉลาดเขาไม่คิดอย่างนั้น เขารู้ดีว่าทุกธุรกิจเนี่ยมันมีการเสี่ยง คุณก็แค่บริหารความเสี่ยงให้เป็น แต่ก็คืออีกขั้นของความท้าทายความสามารถของตัวเอง อีกขั้นของการเรียนรู้ที่สำคัญ คุณมีโอกาสร่ำรวย ถ้าคุณทำธุรกิจ คุณแค่บริหารความเสี่ยงให้เป็น แต่คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีโอกาสเยอะ มีเงินเยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ใช่แค่หาเงินจากการทำงาน แต่คุณจะเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจด้วย ข้อที่ 4 การลงทุนกับการลงทุนอื่นๆ การลงทุนคือการใช้เงินซื้อบางสิ่ง โดยคาดหวังว่าจะสร้างรายได้กำไร การลงทุนมีหลายรูปแบบครับ ระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว ซึ่งในผลตอบแทนมากน้อยแตกต่างกันไป เช่น ลงทุนในตราสารหนี้ ลงทุนในพันธบัตร ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในของสะสมที่มีค่า เป็นต้น เหตุผลที่คนรวยเนี่ยเขาชอบการลงทุน เพราะพวกเขาเข้าใจว่าจะต้องลงทุน ก็เพื่อสร้างกำไรจากเงินที่มีอยู่หรือต่อยอดให้งอกเงยเพิ่มมากขึ้น หรือสร้าง passive income นั่นแปลว่ารายได้ที่ได้มาโดยไม่ต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง ในระยะยาวหรือตลอดไป ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าก็คือวิธีการเดียวที่จะทำให้คุณเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงิน หมายถึงว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป คุณจะได้ทำงานที่คุณรักโดยไม่ต้องสนใจเรื่องเงิน และคุณจะหยุดทำงานไปใช้ชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ และนี่ก็คือเป้าหมายและวิธีใช้เงินอย่างชาญฉลาดของคนรวยระดับมหาเศรษฐี และคุณจะเห็นว่าแทบไม่มีการใช้จ่ายเงินที่ไม่จำเป็น หรือไม่ได้สร้างกำไรต่อยอดเลย ที่อยู่ในสมองของพวกเขา และนี่คือเหตุผลว่าทำไมทำให้พวกเขาเนี่ยร่ำรวยที่สุด ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนกลุ่มเดียวที่หาเงินเก่งหรอกครับ แต่เพราะว่าพวกเขาเป็นคนกลุ่มเดียวที่หาเงินเก่ง แต่ว่าใช้เงินอย่างชาญฉลาด และคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นได้ แค่ลงทุนกับ 4 ข้อนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่เห็นว่า podcast นี้เป็นประโยชน์ ช่วยพิมพ์คำว่าเป็นประโยชน์ให้ด้วยนะครับ โอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ